สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็มาพบกับ Teacher กัญญวีนะคะ วันนี้ Teacher กัญญวีจะพาเด็กๆ มาเรียนรู้การเปรียบเทียบขนาดและรูปร่างค่ะ เด็กๆ พร้อมกันไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ
เรื่องขนาด
ขนาดเป็นการเปรียบเทียบของสองสิ่งที่มีลักษณะที่แตกต่างกัน มีเล็กใหญ่และสั้นยาวค่ะ เดี๋ยวเด็กๆ ไปชมตัวอย่างกันเลยนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะเด็กๆ เด็กๆ ดูสิคะว่า Teacher กัญญวีมีอะไรมาด้วย ใช่แล้วค่ะ Teacher กัญญวีมีลูกบอล2ลูก ทีนี้เด็กๆ ลองสังเกตดูสิคะว่าลูกบอลลูกไหนใหญ่ลูกไหนเล็ก ใช่แล้วค่ะ ลูกบอลลูกที่1มีขนาดที่ใหญ่ ลูกบอลลูกที่2มีขนาดที่เล็กค่ะ เด็กๆดูสิคะว่า Teacher มีรูปอะไรมาด้วย ใช่แล้วค่ะ Teacher มีไม้บรรทัดกับดินสอ เด็กๆลองดูสิคะว่า ขนาดไม้บรรทัดกับดินสอ สิ่งไหนยาวกว่ากันนะ ใช่ค่ะ ไม้บรรทัดยาวกว่าดินสอค่ะ เด็กๆดูนะคะ ครั้งนี้ Teacher ก็มีรูปเหมือนเดิมเลยค่ะ แต่เด็กๆลองช่วย Teacher ดูได้ไหมคะ ว่าไม้บรรทัดหรือว่าดินสอสิ่งไหนมีขนาดที่สั้นกว่ากันนะ ใช่แล้วค่ะเด็กๆ ดินสอมีขนาดที่สั้นกว่าไม้บรรทัดค่ะ เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ
เรื่องรูปร่าง
รูปร่างหมายถึงโครงสร้างของสิ่งของเครื่องใช้ คน สัตว์ และพืชค่ะ มีสูง เตี้ย และอ้วนผอมค่ะ เดี๋ยวเด็กๆไปดูตัวอย่างกันเลยนะคะ ต่อมานะคะเด็กๆ จะเป็นเรื่องรูปร่าง เด็กๆดูสิคะ Teacher มียีราฟและ Teacher ก็มีสุนัข ยีราฟจะมีขนาดที่สูงกว่า ส่วนสุนัขจะมีขนาดที่เตี้ยกว่าค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าสัตว์ชนิดใดมีรูปร่างที่เตี้ยกว่ากัน เด็กๆลองดูสิคะ ใช่แล้วค่ะ สุนัขมีรูปร่างเตี้ยกว่ายีราฟ เพราะว่าสุนัขขาสั้นกว่ายีราฟค่ะเด็กๆ ทีนี้เด็กๆลองดูสิคะว่า teacher กัญญวีพาสัตว์ชนิดไหนมาด้วย ใช่แล้วค่ะ teacher กัญญวีพาหมูกับหนูมาด้วย เด็กๆลองสังเกตดูสิคะว่าสัตว์ชนิดไหนมีรูปร่างที่อ้วนกว่ากัน ใช่แล้วค่ะเด็กๆ หมูมีรูปร่างอ้วนกว่าหนูค่ะ ทีนี้เด็กๆลองดูสิคะว่าระหว่างหมูกับหนู สัตว์ชนิดไหนมีรูปร่างที่ผอมกว่ากันนะ ใช่แล้วค่ะเด็กๆ หนูมีรูปร่างผอมกว่าหมูค่ะ เดี๋ยว teacher กัญญวีจะพาเด็กๆไปเล่นเกมที่สนุกๆกันนะคะ ไปเล่นกันเลยค่ะ
เด็กๆ ช่วย teacher กัญญวีตามหาภาพที่มีขนาดเล็กหน่อยได้ไหมคะ ว่าเป็นภาพที่ 1 หรือว่าภาพที่ 2 ถูกต้องค่ะเด็กๆ ภาพที่ 2 เป็นภาพที่มีขนาดเล็กกว่าภาพที่ 1 นะคะ เด็กๆ เก่งมากเลยค่ะ ต่อมานะคะ เด็กๆ ช่วย teacher กัญญวีตามหาภาพที่มีขนาดยาวหน่อยค่ะ ว่าเป็นภาพที่ 1 หรือว่าภาพที่ 2 ถูกต้องค่ะเด็กๆ ภาพที่ 1 เป็นภาพที่มีขนาดยาวกว่าภาพที่ 2 นะคะ เด็กๆ เยี่ยมไปเลยค่ะ ต่อมานะคะเด็กๆ เด็กๆ ช่วย teacher ตามหาภาพที่มีรูปร่างสูงหน่อยได้ไหมคะ ว่าเป็นภาพที่ 1 หรือว่าภาพที่ 2 ถูกต้องค่ะ ภาพที่ 1 เป็นภาพที่มีรูปร่างสูงค่ะ เด็กๆ very good ไปเลยค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะเด็กๆ เด็กๆ ช่วย teacher กัญญวีตามหาภาพที่มีรูปร่างผอมหน่อยได้ไหมคะ ว่าเป็นภาพที่ 1 หรือว่าภาพที่ 2 ใช่แล้วค่ะเด็กๆ ภาพที่ 2 เป็นภาพที่มีรูปร่างผอมนะคะ เด็กๆ เก่งมากๆเลยค่ะ
เล่นเกมสนุกกันไหมคะเด็กๆ สนุกใช่ไหมคะ เด็กๆ ก็อย่าลืมทบทวนกันด้วยนะคะ วันนี้ teacher กัญญวีก็ได้สอนเด็กๆ ให้รู้จักกับการเปรียบเทียบขนาดและรูปร่างไปนะคะ ไว้เจอกันใหม่นะคะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ